มงลง อุ้ม ภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ MISS GRAND LOPBURI สองพันยี่สิบห้า YSW Hotel LOPBURI เปิดโรงแรมสุดหรูต้อนรับสมมง ซี อี โอ หนุ่มไฟแรง ท็อป ยศวุฒิ วีระจิตแห่ง YSW Hotel เปิดโรงแรมหรู YSW Hotel LOPBURI จังหวัดลพบุรี ต้อนรับสาวงามผู้ประกวดชิงมงกุฎ MISS GRAND LOPBURI สองพันยี่สิบห้า รอบตัดสิน โรงแรม YSW Hotel LOPBURI ที่มีความเพียบพร้อมหรูหรา และมีการบริการระดับ ห้า ดาว Welcome สอง พี ดี สุดแกรนด์ พี ดี ทวน และ พี ดี ป้ายแดง พี ดี น้ำตาล และสาวงามผู้ประกวดชิงมงกุฎ MISS GRAND LOPBURI สองพันยี่สิบห้า ที่มาประชันความงามและความสามารถชิงมงกุฎรอบตัดสิน ภายในแกรนด์บอลรูมตกแต่งเรียบหรูต้อนรับแขกผู้ใหญ่ระดับจังหวัดหน่วยงานราชการ และนักธุรกิจภาคเอกชน พร้อมด้วยมิสแกรนด์รุ่นพี่ และพิธีกรช่อง เจ็ด เอช ดี นายบริพันธ์ชัยภูมิที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน โดยมีแฟนๆ มาร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดกันมากมาย และผ่านมาถึงรอบสุดท้าย Final Question มงลง อุ้ม ภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ อำเภอโคกสำโรง คว้ามงกุฎ MISS GRAND LOPBURI สองพันยี่สิบห้า รับมงกุฎพร้อมสายสะพานและเงินสดมูลค่า หนึ่งแสน บาท
รูปเลยรู้สึกยังไงบ้างมงลงแล้ว
รู้สึกตื่นเต้นแต่ก็ขอบคุณพ่อทวนขอบคุณพี่น้ำตาลแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือว่าทุกคนที่มาเชียร์ในวันนี้หนูอยากจะบอกว่าหนูเต็มที่มากๆ เบื้องหลังคือหนูเดินจน นิ้วหัวแม่โป้อะค่ะ แตกเลือดเลย เมื่อวานก่อนขึ้นเวทีจริงกันหนูก็คือพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูมีสปิริตที่มุ่งมั่นและก็แน่วแน่มากๆค่ะ
อยากถามว่าวินาทีที่เราจับมงเราคิดว่าจะเป็นเราหรือเป็น
ในหัวหนูคิดว่าเป็นหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช
ทำไมถึงเราถึงมั่นใจ
่ ที่หนูมั่นใจเพราะว่าทุกอย่างที่หนูทำให้กับจังหวัดลพบุรี และทุกอย่างที่หนูทำให้กับทุกๆคนได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นพ่อทวน พี่น้ำตาล พี่ท็อปหรือแม่วอนทุกๆคนรวมถึงพ่อค้าแม่ขายในจังหวัดลพบุรีหนูเชื่อว่าสิ่งที่หนูทำให้กับจังหวัดทำประโยชน์ให้กับจังหวัด มันเป็นผลที่ทุกคนได้เห็นแล้วว่าหนูคู่ควรกับตำแหน่งนี้จริง ๆ
คือเราทำการบ้านกับลพบุรีเยอะมากเยอะกว่าที่
เยอะมากค่ะ เยอะมากๆ เยอะที่สุดก็คือเป็นเรื่องน้ำหนักค่ะ หนู หนักประมาณ ห้าสิบสอง แต่หนูพยายามลดน้ำหนักให้เหลือ สี่สิบหก ให้ได้ ให้เอวลดลงให้ได้เพื่อจะมาประกวดปีนี้ เต็มที่จริงๆค่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย
ส่วนล่ะครับได้ลูกสาวคนใหม่รู้สึกยังไง
ก็วันนี้คุยในห้องดำแล้วก็คุยกับพีดีร่วมเพราะว่าเราจะได้ถือคอนเซ็ปต์เดิมไหมเราต้องการคนทำงานดังนั้นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าทำงานกับเราได้ก็ต้องมีผลงานก่อนเข้าประกวด ก็คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าถ้าติดตามการกองประกวดอยู่แล้วหรือติดตามของน้องอุ้มน้องอุ้มเป็นหนึ่งนางงามที่มีคอนเทนต์เยอะมากแล้วคอนเทนต์นั้นไม่ใช่เพียงแค่โปรโมทตัวเองแต่คอนเทนต์นั้นกิจกรรมนั้นส่งผลถึงสังคมด้วย ส่งผลถึงการท่องเที่ยวด้วยเมื่อน้องอุ้มอาจจะสวยน้อยกว่าคนอื่นแต่เมื่อเอาสิ่งอื่นมาบวกลบคูณหารแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่สุดอีกคนหนึ่งซึ่งคนพร้อมที่สุดในวิธีนี้อยู่ต่อหน้าเรา เราจะเลือกตามใจเราที่เราเห็นหรือเราเลือกคนอื่นที่เห็นแต่หน้าจอเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เลยบอกว่าเราไม่ผิดหวังเลยและรู้สึกว่าเราก็คงจะเลือกไม่ผิดเช่นกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าตลอดเวลาที่อุ้มเป็นแค่เพียงผู้สมัครมิสแกรนด์ลพบุรีอำเภอโคกสำโรงอุ้มทำตัวเองเปรียบเสมือนเป็นมิสแกรนด์ลพบุรีตั้งแต่เริ่มสมัครดังนั้นวันนี้เราเชื่อว่าเหมาะอย่างยิ่งที่น้องอุ้มจะเป็นตัวแทนของลพบุรีถึงแม้ว่าข้างหน้าแพ้หรือชนะแต่เชื่อว่าสิ่งนี้แหละคือทรัพยากรที่ทำให้ลพบุรีมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นหลายๆด้านด้วย
และลูกสาว
ค่ะก็หวังว่าวันนี้ที่ น้องได้ตำแหน่งชนะเลิศอะนะคะ ก็หวังว่าจะไม่ค้านสายตาแฟนนางงามทุกท่านค่ะ
อยากบอกอะไรใครแฟนคลับ
อยากขอบคุณเชียร์เรามาตลอด
ก็อย่างแรกหนูขอบคุณพ่อทวนขอบคุณแม่วอขอบคุณทีมที่ support หนูขอบคุณทีมที่ส่งหนูไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงใครก็ตามแล้วก็ขอบคุณครอบครัวหนูมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่อยู่บนโลกออนไลน์ที่คอยเชียร์หนูแฟนด้อมทุกๆคนแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ขายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะขอบคุณมากๆเลยหนูจะไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวให้พ่อค้าแม่ขายมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ฝากอุ้มภัทรานิษฐ์ แป้นจันทร์ MISS GRAND LOPBURI สองพันยี่สิบห้า ไว้ในดวงใจด้วยนะคะไว้เจอกันแกรนด์ใหญ่ค่ะ
อยากจะบอกนิดนึงครับว่าคนเราจะรักกันเนี่ยมันคงไม่ใช่แบบเจอปุ๊บรักปั๊บทุกอย่างมันต้องมีระยะทางของการเดินทางความรักและความไว้วางใจ หลายๆคนมาเวทีนี้ปีแรกผิดหวังไปแล้วไม่เคยมาอีกเลยพ่อทวนเองพี่น้ำตาลเองก็คงไม่ได้มีโอกาสเห็นคุณในการเห็นคุณในการพัฒนาแต่ถ้าวันนี้คุณมาแล้วและคุณยังอยู่กับเราให้เราเห็นเราเห็นการพัฒนาของคุณและปีหน้าอาจจะเป็นคุณก็ได้นี่คือสิ่งสำคัญเราไม่สามารถรักใครเพียงแค่เจอกันแค่สามวันเราอยากจะรักคุณที่เราพิสูจน์คุณได้ด้วยเวลานี่คือสิ่งสำคัญ น้องอุ้มไม่ใช่มาวันนี้วันแรกน้องอุ้มมาเมื่อสี่ปีที่แล้วครั้งหนึ่งแล้ว และน้องอุ้มก็หายไปแต่น้องอุ้มก็ยังเห็นอยู่ในในในสายตาพี่ทวนตลอดมาวันนี้พอน้องอุ้มมาปุ๊บเรารู้สึกเราคุ้นเคยเราไว้ใจและปลอดภัยมากกว่าเท่านั้นเองครับ วันนี้ถึงได้เป็นน้องอุ้มเราคิดว่าเราอยู่กับน้องอุ้มแล้วพวกเราจะปลอดภัยพวกเราจะมีความสุขและพวกเราพร้อมที่จะไปด้วยกันนี่คือความรู้สึกที่เราเลือกน้องอุ้มครับเพราะเหตุผลของการไว้วางใจตลอดเวลาที่เราเห็นน้องมาสี่ปี
อุ้มครับหลังจากนี้เพราะว่านางงามมันก็ ดราม่าเราจะรับมือดราม่ายังไงบ้าง
คือหนูเตรียมพร้อมกับความรู้สึกนี้มาตั้งแต่ตัดสินใจลงประกวดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเจอดราม่าไหนหนูอยากจะบอกทุกคนว่าเบื้องหลังหนูเหนื่อยมาก และหนูเต็มที่มากๆ หนูพัฒนาตัวเองทุกๆอย่างและทุกๆด้าน คนที่อยู่เบื้องหลังหนูรู้ดีว่าหนูพยายามขนาดไหน แต่หนูน้อมรับคำติแล้วก็ดราม่าทุกอย่าง แต่หนูจะสู้แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้เห็นว่าสิ่งที่หนูได้มาวันนี้มงกุฎมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า มันคู่ควรกับหนูจริงๆค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ บางคนมุ่งหวังชัยชนะแกรนด์ไทยแลนด์แล้วกลับมาทุกอย่างก็หายไปจากสายลมที่พัดผ่าน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ว่าผมเลือกนางงามแข่งขันแกรนด์ก็คือการแข่งขันแต่เมื่อกลับมาลพบุรีแล้วเราต้องมีจุดยืนเราต้องมีพื้นที่เราต้องอยู่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมในลพบุรีได้นี่คือสำคัญอย่าไปสุดทางไม่ถึงทางแล้วโดดน้ำหนีเรากลับมายืนในจุดที่เรามั่นคงดังนั้นจึงเลือกคนที่ว่าใช้งานได้กับจังหวัดลพบุรีเป็นหลักส่วนการแข่งขันนั่นคือโอกาสของน้องที่จะต้องต่อสู้ชัยชนะมันยากเหลือเกินเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีถึงหกสิบกว่าจังหวัดต้องผิดหวังและกลับบ้านไปดังนั้นเรากลับมาเราจึงเลือกคนที่ว่าอยู่กับลพบุรีได้อีกยาวนานครับ